ปังนะแม่ ส่องโปรไฟล์หนุ่มข้างกายแพทณปภา หลังลงคลิปเต้นแฟนผมน่ารัก ก่อนหน้านี้คุณแม่ 8G สุดแซ่บแพทณปภา ได้ออกมาเผยผ่านรายการ ตกมันบันเทิงว่าตนเองนั้นกำลังคบอยู่กับเด็กอายุห่าง 14 ปี ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการคุยคุยกันอยู่ ตอนแรกกะไม่บอกใคร แต่โป๊ะแตกเพราะพากันไปดินเนอร์แล้วมีคนเจอ จะเปิดตัวหรือไม่เปิดตัว ตอนนี้ก็รู้สึกเฉยๆ ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา แพทได้โพสต์คลิปวิดีโอลงติ๊กต็อกคู่กับหนุ่มรายหนึ่ง แบบเห็นหน้าชัดๆไปเลย โดยทั้งคู่นั้นเต้นเพลงแฟนผมน่ารักของโบเมลดา และที่หลายคนโฟกัสนั่นคงจะเป็นความหล่อและความล่ำเวอร์ของหนุ่มข้างๆแพท และในเวลาต่อมา แฟนเพจเจ๊มอย108ได้นำคลิปดังกล่าวมาโพสต์ ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ทั้งยังพูดถึงดีกรีหนุ่มคนนี้ ว่าเป็นถึงหมอศัลยกรรมชื่อดัง มีนามว่าหมอคิม แถมยังเป็นเจ้าของคลินิกความงามอย่างลาเฟอรี่คลินิกนั่นเอง สำหรับหมอคิม นายแพทย์กิตติทัศน์จบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีประสบการณ์โดดเด่นในด้านการดูดไขมันกระชับสัดส่วน เติมไขมันใบหน้าและหน้าอก ใช้เทคนิคพิเศษจากเกาหลี ส่วนหนุ่มหล่อรายนี้จะใช่หนุ่มสุดพิเศษรายนั้นที่สาวแพทพูดถึงในรายการ ตกมันบันเทิงไหม ต้องรอสาวแพทออกมาเคลียร์แบบเต็มๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ